ไปทีหลัง
อืม
อ๋อเย็นปล่อยซะนี่ก็สิ
มันเมาบ่แท้ ยางมันออกเลย
<laughs> ใส่ของแท้หลาย
ดี
เออใส่เกียร์ป้อมมาบัด
ปลานี่เอาคำใหญ่ๆเบิ่งแหน่
อือหือ
สมุนไพรมันพี่น้อง
อืม
สมุนไพร
เริ่มแล้ว
จางเลย อ๋อ
มื้อนั้นละโทรมาผมบ่ได้รับมื้อเราใส่มันหมานเราอะ
อ๋อครับ
บ่าวลั่นเขามาเอา
เอา
อิหยังเนี่ยไปตู้
ปลาไหลเนี่ยมื้อนั้นเราได้5-6 โลเนาะ
สมุนไพร
เอามาเด้อบัดนี้ยามมื้อแลงให้เฮ็ดผัด
หมดเลย
อืม
สดสดเนื้อมันดิ
เออ
ปลาไหลพี่น้องปลาไหลโลนึง ตัวใหญ่
โอ้มันฮ้อนตัวนี้ไป
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเป่าแล้ว
ฮ้อน ฮ้อนกินก่อนมันเลยบ่นะ
ว่าแต่เว้ยครับตาเพ่งก็สิเบิดแล้วล่ะเบิดแล้วเบิดแล้ว
บ่ได้คือเนื้องัวเนื้อหมูแล้วมันฮ้อนตัวมัน
งั้นต้องเก็บเงินสดไปเบิ่น
อืม อืมเอา
สมุนไพร
กินไม่ได้ของเลยมันไปนั่นบ่กินเขาเอ้ย
กินแต่ยอดมันได้นะ
มีสมุนไพร
เก็บของก่อน
บ่กินเหล้าจั่งใดไปกินขนาดเขาซื้ออยู่ร้านอีนี่ยังกินบ่ได้เลยคันบ่มีข้าวเย็นแข็งนี่ไม่ว่าว่า
ใส่กับ
ไปยังก่อน
เรื่องรถเลย
เอาไปพร้อมกัน
เอาเลยออกมาเบิ่ง
มาเลยบ่ทันได้ฮอดมื้ออยู่มากราบมื้อนี้ก็เบิดมื้อนี้แล้ว
นี่หาใหม่อะติ
ว่ามื้อหาใหม่แล้ว
ฮอดมื้อนี้หาใหม่อีกแล้ว
มะกอกก็มี
ก็เดี๋ยวงวดละหลายตัวอยู่
งั้นว่าห้องก็ฟังเรื่องพ่อ
ราคาพอฟังอยู่ ก็ห้องตลาดนั่นนะ
เออ
บ้านเฮาบ่รู้เรื่องราวหยังกันห้องเอาสูงอย่างเดียว อันนั้นมันคุ้มกว่าค่าตลาด
อยู่ตรงฟ้า
ไปเบิ่งมื้อนั้นว่า 8,000 เว้ยมัน 8,000 ตัวซ้ำอยู่เว้ยมันก็เท่านั้นเท่านั้น มันก็สม
ทั้งหมด 2-3 คืนน่ะมันนั่นอยู่แล้ว มันบ่ต้องคั่วยากปานใด มันนั่นออกอยู่แล้ว
มีแต่ไส้ดำมันบัด
แต่ก่อน แต่กี้ข่อยใส่ ข่อยไปส่งพุ้นเด้ล่ะ
ลูกโดดก็หลายเยอะ ถ้าเจ้าบ้านใส่ไปนี่บัด
จังหวะ
หึ มันในหม้อว่ะ
บ่มีเบิดล่ะ
มื้อนี้โลละ
พริกก็หลายอยู่
200 หากินยากเนาะ
พริก
ตลาดห้วยเดื่อ 350 พุ้นเด้อ ปลาไหลน่ะ
สมุนไพร สมุนไพร
แถวนั้นมีแต่ปลาไหลเลี้ยงหลายเด้อ ข้อยสิบอกให้
อืม
พ่อก็อยู่ฮู้จักมัน พ่อลุงไปซื้อมางวดหนึ่ง
เขาขึ้นป้ายเลยล่ะ 350 ตัวงามโพด
งามแล้วปลาไหล
มันขี้กระเดียนนะ อื้อหือ ซดน้ำโกโก้เลย
กินอันนี้เขา มื้อสามบ่แม่นราคานั้นเด้บาท
เออ จ่ายไว้ จ่ายไว้ จ่ายไว้แล้วล่ะ ตัวได้เป็นตาได้กำไรก็จะเหยียบเสียบไว้
เดี๋ยวนี้นี่เขาจะหาแต่งัวผู้ละเขาอยู่แล้ว แต่เบิ่งรถนัดเนี่ย เพราะว่าคนจะเอาใส่บุญเขาสาก มันขายง่ายเนาะงัวผู้
นี่คือเรานี่ล่ะ เราก็ตัวใดมันพอฟังแล้วก็เราออกมาเนี่ย
เออ เราสิเอาไว้ถ้าขายใส่บุญใส่งานอยู่แล้วนะ
แล้วก็ออกมา เลยพอฟังแล้วมันกินกำไร
มันก็ยังงัวผู้เนาะ มัดอยู่หั่นเนาะ แต่ว่ามันก็บ่จ่อยปานใดเด้อ งัวเราก็ได้ เพราะว่าพื้นที่เรามันกว้าง โอ้ พ่อค้าเขาสิบ่เอาเลย เลี้ยงคือกัน หน่วยสุกเที่ยคักๆ เขาก็บ่เอา
ไปทางหน้ามันไปเละ เขาก็บ่ซื้อคือเก่าหั่นน่ะ
โอ้ย ไก่มันส่งมาให้ตลอด เพราะว่าหน้าดอกไม้ ปีนี้ก็เลยว่า โอ้ ส่งมาเสียเงินหยังเนาะ ซื้อกินนำบ้านก็ได้ ใส่กระเป๋า มันเลยว่า เดี๋ยวปีนี้ก่อน เบิ่งหน้ามันก่อน ทุกปีมันออกหลาย
แล้วพ่อลุงเราย้ายไปจาก
ไข่ปลาไหลนะ
คาด
ไข่ปลาไหล
เราขายที่ไร่ที่นาเนี่ย
เออ ไข่ปลาไหล
เราไปอยู่ไอ้
ไข่มันก็มี
ไข่ปลาไหลมีไข่
ไข่ปลาไหล
เราก็ไปอยู่อัน ปลูกไอ้ มันมีสวนบักทุเรียนกับสวนบักเงาะอยู่พุ้น
สมดี
เราบอกไปยามกูเนี่ย สูเอารถไปยามไปเอารถยามมันเปลี่ยนมาซั่น ว้าย ไกลกะดอเนาะซั่น
ไกลอีหลี
เราว่ามายามพ่อลุงเนี่ย เอารถมาใส่เอาเลย บักเงาะกับบักทุเรียนว่า
ว่าทางเขาหม่องเดียวเด้ละน้อง
อยู่ละน้อง
เออ
มันดองแล้วยา
ภูเก็ต อยู่เกาะกลางเลยไป
เงาะนี่